น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เสนอผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะพี่น้องจ้าวัตถุดิบก็สิมีเครื่องในไก่เนาะค่ะเนาะหั่นล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ใบกะเพราเด็ดล้างทำความสะอาดพริกกระเทียมตำหยาบค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวซีอิ๊วดำเนาะค่ะเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นกะตั้งกระทะเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนเราก็นำพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมแล้วก็นำเครื่องในไก่ที่เราหั่นล้างทำความสะอาดไว้ลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะพอพริกกระเทียมหอมแบบนี้เทเครื่องในไก่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องในไก่ของเราสุกดีเนาะค่ะเนาะสังเกตเบิ่งว่าถ้ามันสุกมันสิแยกแยกกันกระจายกันออกแล้วก็เป็นแข็งๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราจะผัดจนกว่าเครื่องในจะสุกนะคะ เราถึงจะทำขั้นตอนต่อไปมันถึงจะไม่คาวเด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นใส่พริกกระเทียมหลายในจังน้อยเพื่อดับความคาวของเครื่องในไก่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอเราผัดจนเครื่องในไก่ของเราสุกแบบนี้เราก็จะทำการปรุงเลยเด้อค่ะ พี่น้องจ๋ามาค่ะมาปรุงนำกันเลยจ้า นี่ค่ะ อันดับแรกใส่ผงชูรสค่ะ ตามด้วย น้ำตาลทรายค่ะทรายแดงทรายขาวได้หมดค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยรสดีค่ะ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นสิใส่ซีอิ๊วดำคือเก่าค่ะนิดนึงเพิ่มสีสันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะพี่น้อง น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำสักสองหยดเนาะค่ะเนาะเพิ่มสีสันให้ผัดกะเพราของเฮาค่ะพี่น้องจ๋าใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแบบนี้แล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า พอผัดทุกอย่างเข้ากันชิมดูรสชาติอร่อยแม่น้องวุ้นก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ซิมเบิงแซ่บขาดเหลืออีหยังเฮาก็ปรุงเพิ่มได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็ซิมแล้วก็ขาดเหลือก็เพิ่มเติมได้ค่ะ นี่ค่ะพอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วชิมดูรสชาติอร่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบกะเพราค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะใส่ใบของเฮาที่ใบกะเพราที่เฮาเด็ดล้างน้ำความสะอาดไว้ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ใบกะเพราของเรายุบลงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปจ้าบัดนี้ไปเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะผัดกะเพราเครื่องในไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เตรียมถาดของเฮามาเลยจ้า ราดข้าวสวยฮ้อนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมถาดดาวเทียมของเฮามาแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเทผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่ถาดขึ้นเสิร์ฟกันเลยเนาะจ้าเนาะนี่หอมๆใบกะเพราเลยค่ะพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดกะเพราเครื่องในไก่เนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ